ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐวัฒน์ โกวิน ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ห้องหนึ่ง วันนี้จะมาทำการทดลองว่าลูกฟุตบอลลูกหนึ่งใช้อะไรทำข้างในบ้างนะครับ โอเค เอามาดูเลยครับ โอเค อย่างแรกผมก็อุปกรณ์ก็มีมีดกับลูกฟุตบอลสองอย่าง เพราะว่าทำให้อาจารย์ดูนะฮะ ไม่รู้อาจารย์จะดูหรือเปล่า โอเค เอามาเริ่มกันเลยครับ มีดเราบ้านๆนะฮะ อย่าเลียนแบบนะครับ เพราะว่าทุกคนอาจจะต้องเสียตังค์ซื้อลูกฟุตบอลใหม่ โอเค มาฉลามแล้ว โอ้ ชิ้นแรกคืออะไรเนี่ย ชิ้นแรกเป็น ตากล้องว่าไงครับ
น่าจะเป็นโฟมนะครับ
ไม่ใช่โฟม ชิ้นแรกเป็น พนะเขาเรียกอะไรนะ เป็น
พลาสติกใยสังเคราะห์
ยาสังเคราะห์ แล้วข้างในก็คือคล้ายๆยางรถเลย ลองผ่าไปดู แต่ต้องใช้เวลาผ่านานหน่อยนะครับ เพราะมันจะได้ถึง7 นาที นี่ผมยอมเสียลูกฟุตบอล1ลูกเลยนะครับอาจารย์ จะถึง7 นาทีไหมเนี่ย
ยังไม่ถึง2 นาทีเลย
3 4 5 6 7โอ้โหอีกนาน อ่ะ ได้แล้ว โอเค อ่ะ เราดูครึ่งแรกก่อน โอ้ตรงจุ๊บ อ๋อมีกระดาษด้วย มีกระดาษด้วยครับ ไม่นะ ลูกฟุตบอลนั้นมีกระดาษด้วย อันนี้อาจจะเป็นลูกฟุตบอลที่ไม่ได้มาตรฐานนะ ก็จะมีกระดาษเข้ามาด้วย ช่างน่าอับอายมากเลยครับลูกฟุตบอล มีกระดาษแถมมาด้วย ข้างใน กันน้ำเข้าแน่เลยครับผมว่า เป็นถุงนะถุงพลาสติกครับ หาซื้อได้ ตรงจุ๊บก็ โอเค อันนี้คือชิ้นแรกมันจะเป็น ใยอะไรไม่รู้มาดูใกล้มาดูใกล้ฮะเนี่ยฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเรียกไม่ถูก ก็ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้ก็ จะเป็น คล้ายๆเป็นยางอีกทีหนึ่งยางกับผ้า อะไรไม่รู้ผ้า ตรงนี้ก็เป็นจุ๊บมันนะฮะ จุ๊บนี่ค่อนข้างทำมาดีนะ แต่มันก็จะพังแล้วแหละ นี่ฮะ ก็ประมาณนี้ต่อไปเราจะไปทำอะไรกันต่อ เดี๋ยว
ใช่
โอเคครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูว่า ลูกฟุตบอลนะครับ แต่ละชั้นมันทนความร้อนได้นานเท่าไหร่นะครับ ว่ามันจะไหม้เร็วหรือไหม้ช้า โอเค มาดูกันเลยครับ อันนี้เป็นชั้นแรกมันนะที่เป็นคล้ายๆโฟม นี่นะครับโฟมครับ โอเค เรามาดูกันเลย ห้ามลองเลียนแบบนะครับ อันตรายมากนะ อาจจะไหม้มือก็ได้ โอ้ มาดูใกล้ๆครับ อันนี้ ชั้นแรกมันก็ไหม้เป็น ออกเป็นแบบ มันฟูๆคล้ายๆอะไร อ๋อเหมือนจะมีชั้นกลางอีกด้วยนะฮะมันแยกออกละ โอเค เราเอาไม้เขี่ยๆดูฮะ ติดไปเลย อ๋อมันจะเป็นน่าจะเป็นสองชั้นครับเพราะว่าไหม้ออกแล้วมันแยกออกกันเลย ถามว่าไหม้ ได้ดีไหมผมว่า วัสดุชิ้นนี้น่าจะไหม้ค่อนข้าง ก็ดีอยู่นะ มันจะออกแนวแบบเป็น ยางแต่ไม่ใช่นะฮะ ก็ไหม้ แต่ไหม้ช้านะไม่ได้ไหม้เร็วแบบลามเลย แต่กลิ่นเหมือนยางมาก โอเค ชิ้นเราต่อไปนะครับเป็น ด้านในมันนะฮะ เป็นชิ้นส่วนด้านในของมันอีกอันนี้น่าจะเป็นยางครับโอเคเดี๋ยวลองดูกัน สามารถเอาไปจุดไฟก่อไฟถ่านได้นะอันนี้ เพราะว่ามันเป็นยางชั้นดีแหละ โอเคลองจุดกันเลย อุ๊ย ร้อน <laughs> ข้างในนะครับเป็นยาง ก็ไหม้ วัสดุก็ค่อนข้างที่ไหม้ง่าย เราจะมาดูกันว่ามันจะไหม้นานขนาดไหน อันนี้คือลูกเก่าฮะก็ยังไหม้อยู่ไหม้ได้นิดเดียวอยู่ฮะ แต่เราว่าติดตลอดก็ติดครับติดตลอดเลย
ติดตลก
ฮะ ตลกอะไร อันนี้เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะฮะ เราจะไม่เผาเยอะนะครับจะเก็บไปเผาจะเก็บไว้จุดถ่าน โอ้อันนี้เหมือนจะแทบไม่ติดเลยนะครับเนี่ย รู้สึกเหมือนว่าด้านในนี้แทบจะไม่ติดไฟเลยถ้าจะหนา ดูแล้วต่างจากชิ้นนอกมากฮะ อันนี้แทบไม่ไหม้แล้วครับชิ้นในมัน โอ้ พอไหม้แล้วมันออกมาเป็นเม็ดนะฮะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่จะทำขึ้นเพื่อเป็นการทดลองเท่านั้นนะครับไม่ใช่เอาไว้เล่น
เด็กๆหนูๆห้ามลอกเลียนแบบนะครับ ที่ดูอยู่ทางบ้าน
ใช่ครับมีแต่อาจารย์ดูครับไม่มี
อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับ
เด็กดูครับมีแต่อาจารย์ดู นี่ก็เป็นชิ้นเดียวกับอันนั้น ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมีถุงมาด้วย โอเค โอ้ชิ้นด้านในไหม้ช้ามากเลยครับ แทบไม่ไหม้เลย ดูฮะแทบไม่ไหม้เลยครับ ไม่น่าเชื่อครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะมาทำอะไรแบบนี้
อันนี้ไหม้แล้วเป็นเม็ดๆ
นี่เรียบร้อยไหม้เรียบร้อยแล้วครับแทบจะหมดแล้ว อันนี้ยังไหม้ยังไม่ถึงส่วนหนึ่งเลยฮะอันนี้ ไหม้ช้ามาก ผมว่ามันน่าจะทนต่อไฟอยู่ น่าจะทนความร้อนได้ดีอยู่ แต่ถ้าเจอจะไฟจุดก็ไหม้แต่ช้าหน่อย แต่ผมคิดว่ามันน่าจะทนความร้อนได้โอเคเลย เพราะถ้าสมมติว่าถ้าบอลรั่วเนี่ย อันเนี้ยน่าจะรั่วแค่นี้แต่ว่าอันเนี้ยนะอาจจะเตะได้ต่อก็ถอดอันนี้ออกแล้วอันนี้มาเตะแทน ได้ผมว่าได้อยู่
อย่าหาทำ
เพราะว่ามันทนมาก เรียบร้อยครับอันนี้ไหม้เป็น มันเป็นแบบ เป็นอะไรวะครับ เป็นอะไรวะตากล้อง
อะไรอะ พลาสติกเหรอ
มันแบบมันละลาย มันละลายเป็นแบบ พองๆเลยอ่ะ แต่ว่าอันนี้ไม่ละลายนะ มันจะเป็นแบบ เนี่ยดูดิพอตกลงมาปุ๊บมันก็จะแบบ เป็น เกล็ดๆอ่ะ คล้ายๆเหมือนพลาสติกแต่ไม่ใช่อ่ะ แต่ว่าอันนี้แบบเป็นละลายเลยอ่ะ เดี๋ยวผมลองหาอะไรมาเขี่ยดู เนี่ยครับทุกคน มันแบบ มันละลายเป็นแบบใยข้างในเลยนะ เป็นละลายไปเลย
ครบแล้ว
อ่ะโอเค ก็ ผลสรุปของการทดลองนี้ครับ ก็ ปรากฏว่า ชั้นแรกนะครับ มัน ไหม้มันทนความร้อนได้ น้อยกว่าชั้นที่สองครับ เพราะว่าชั้นที่สองไหม้ช้ามากเลย แทบไม่ไหม้เลย โอ้แต่ชั้นแรกนี่ไปหมดแล้ว ไปครึ่งลูกแล้ว โอเคครับ ก็ ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ